เข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเข้าได้เกียร์สาม เข้าไม่ได้ แล้วพอถอนเกียร์ turn เกียร์เกียร์เกียร์ห้าเกียร์สี่เข้าได้เกียร์สามเข้าไม่ได้
เตรียมตัวนะ พร้อมกันนะ One two one two three
ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับ ก็ ผมจะมาบอกวิธีการ ประกอบเกียร์ยังไงนะครับ ให้ชัวร์ที่สุดนะครับ ประกอบเกียร์ยังไงแล้ว เวลายกเครื่องขึ้นแล้วเข้าเกียร์ไม่ติดขัดนะครับอ่ะมาดูนะครับคืออันเนี้ย ก็คือ โนวา นะครับ โนวาห้าเกียร์นะอ่าอันนี้ก็คือ ลูกค้าเอาไปประกอบกันเองนะครับแล้วก็มาให้ผมยกเครื่องขึ้นแล้วก็จัดสภาพเนาะ และทีนี้เข้าเกียร์หนึ่งเกียร์สองเข้าได้เกียร์สาม เข้าไม่ได้ แล้วพอถอนเกียร์ turn เกียร์เกียร์เกียร์ห้าเกียร์สี่เข้าได้เกียร์สามเข้าไม่ได้ อ่า ก่อนจะประกอบทุกครั้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม ให้คนจับกล้องก่อนนะครับ เนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับก้ามปูตัวเนี้ย ว่ามันอยู่ในร่องตรงนี้ไหม อ่ะนี่นะ นี่นะครับอ่านี่นะ นี่นะครับร่องตรงนี้นะจะอยู่ตรงร่องของมันเลยนะครับนี่ อ่า บางที ก้ามปูอาจไม่ตรงร่องไง ตกร่อง อ่าแล้ว เวลาประกอบเกียร์เสร็จเนาะ ก็ลองหมุน ลองหมุนนะครับลองหมุนเกียร์แล้วก็ลองเข้าเกียร์ดูอ่า เข้าเกียร์ดูนะครับอย่างนี้อ่าหมุน เข้าเกียร์ดูอ่านี่ อ่า นี่นะครับ ปกตินะครับนี่ อ่า นี่นะครับปกติแล้วนะครับ คือเนี้ย ก็คือลูกค้าไปประกอบอ่านี่นี่นี่เห็นไหม มันจะหลุดอย่างเงี้ย พยายาม เอาขึ้นให้ตรงร่องนะตรงร่องของเขาเลยนะครับของของใครของมันเลย นะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยตรงร่องเลยนะครับนี่ แล้วก็ไอตัว ตัวเนี้ยตัวแกนตัวเนี้ยแกนล็อกก้ามปูตัวเนี้ย เวลาเอาลงเข้าไปก็ ให้มันลงในรูนะครับลงในช่องของเขาเลยนะครับเนี่ยตอนนี้ก็คือปกตินะ ปกตินะครับอันนี้เสียง อ่ะ มีเกียร์ว่าง อ่ะนี่ หนึ่ง สอง นี่ว่าง สอง อ่ะ สาม ห้า นี่ เธออ่าเธอเธอเธอกดนี้ให้เขาหน่อย กดตัวนี้ไว้ เธอกดตัวกดตัวนี้ไว้ด้วยนะ กดไว้อ่ะ ถ้าว่างอ่ะถ้าว่างนะครับนี่เห็นไหมนี่ เฟืองจะไม่หมุนเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่คือว่าง หนึ่ง อ่าเฟืองตัวล่างเนี่ยหมุน หนึ่ง สอง นะครับนี่ สาม สี่ อ๋อ มาว่างเฉย สี่ อ่า ห้าเออนี่ ปกติ นะครับ ว่างโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเวลาถ้าเกิดว่าใครที่ ถอดประกอบเกียร์น่ะก่อนจะประกอบฝาแข้งเข้าไปเนี่ย ทดลองหมุนก่อน หมุนเกียร์หมุนอะไรให้ ให้เข้าให้อะไรดีๆก่อน ให้ดูว่ามันติดขัดอะไรไหมนะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้ว เวลา เวลาจะจะถอดเกียร์ จะถอดเกียร์ออกมาเนี่ยครับ ก็คือถอดค่อยๆพยายามยก ลงมาทั้งยวงเลย ถ้าเกิดว่าคนที่แบบประกอบอ่ามือใหม่เนาะ ที่มือใหม่ประกอบหัดฝึกประกอบนะครับเนี่ยยกออกมาทั้งยวงเลย เวลาประกอบก็เอาใส่เข้าไป นะครับหรือถ้าใครเปลี่ยน เฟืองเกียร์ตัวไหนอย่างเงี้ยเฟืองแตกเฟืองอะไรเงี้ย ก็ยกออกมาเทยวงแล้วก็ถอด ถอดแล้วก็ประกอบเข้าไปเลย อ่าก็เป็นประมาณนี้ นะครับ แต่อันเนี้ยกรณีเนี้ยก็คืออาจจะเป็นเพราะ ก้ามปูตกล่อง นะครับ อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ใครมีอะไรอยากสอบถาม แล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามานะครับที่ว่าอยากให้ผมสอนวิธีเปลี่ยน ไฟไมค์ เวฟสองพันยี่สิบเอ็ดหรอ ถ้ามี เคสหรือกรณีเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลงให้เลยนะครับ ก็จะทำให้ตามคำขอนะครับ ใครอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ